สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตรงกับวันพฤหัสนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนที่เกิดวันนี้มีแต่คำว่าเฮงและคำว่ารวยรวยรวยนะคะ เมื่อเช้ามี เอฟ ซี ที่น่ารัก สาม ท่านเกิดวันนี้ส่งข้อความมาหา แก้วก็อวยพรไปแล้วเนาะ คราวนี้แก้วก็อยากอวยพรอีกอยากให้ทุกคนรวย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ในวันนี้นะคะ ใครที่จะซื้อหวยฟังให้ดี สำหรับหวยรัฐบาลเดี๋ยวก็จะลงให้ช่วงประมาณสองทุ่มนะคะ แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วจะได้แนวทางเลขเด็ดไปก่อน เพราะเดี๋ยวจะทำเป็นเลขประจำวันของแต่ละคนให้เลยนะคะ จะได้ไปดูว่าเลขอะไรที่เหมาะกับพวกคุณบ้างนะ อ่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภถามคุณแม่ว่าคุณแม่ชอบเลขอะไรนะคะ ซื้อเลขที่คุณแม่ชอบได้เลย แต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วให้เอาอายุท่านตอนเสียนะคะ วันนี้ และก็วันจันทร์กับวันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง โดยเฉพาะผลรวม แต่ถ้าคุณมีมือถือหลายเครื่องให้เอาเลขของทุกเครื่องมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะจ๊ะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ รถที่ใช้ประจำหรือค่าใช้จ่ายล่าสุดที่จ่ายไปเมื่อวานหรือ หรือเมื่อเช้าก็ได้ ส่วนวันพฤหัสนะคะ ไม่ยากเลยให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองมีแฟนซื้อเลขแฟนได้เลย หรือคุณรู้สึกรักใครมากที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้น วันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขหนี้สิน เรามีหนี้มีสินกันเนาะทุกคน ซื้อเลขยอดหนี้สินสองตัวหน้าหรือสามตัวหน้าได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีหนี้สินให้ซื้อเลขเงินเก็บ แทนนะจ๊ะ วันเสาร์นะคะ ย้ำเลยให้ซื้อเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน ย้ำตามบัตรประชาชนนะจ๊ะ บ๊ายบาย